จะเจอน้องโซดาหรือเปล่า
สวัสดีค่ะยินดี
ถ้าเจอน้องโซดาก็จะไปเยี่ยมยายเพิ่นอยู่ทุกท่าน
ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านเห็ดก็
ภาวนาให้เจอแล้วกัน
ทางกลับ
FC คิดว่าจะเจอน้องโซดาหรือเปล่า พี่น้องครับ ภาวนาให้เจอน้องโซดา ทางกลับ ข้าวจมน้ำแล้ววะ แล้วงงหัวขึ้นมาใหม่แล้ว ครับ กลับไปนี่ต้องตึงโซ่รถก่อนพี่น้องครับ โซ่รถก่อน
รถมอไซค์นะข้างหน้านะ
แค่ใหญ่เลย ลูกปืนล้อหน้าก็แตกพี่น้องเอ้ย
เอ้าระวัง
ลูกปืนล้อหน้าแตกโซ่หย่อน โซ่จะตกหลายรอบแล้วเมื่อเช้า วิ่งเร็วไม่ได้โซ่จะตก เอาค่อยๆไป ถึงจะไปเท่านี้นะครับ ไปเร็วกว่านี้โซ่ตก โซ่มันหย่อนมาหลายวันลืมมันจะตึงโซ่ หลายมือแล้วพี่น้อง เดี๋ยวกลับไปนี่ต้องตึงโซ่อันดับแรกแล้วมันจะลืมอีก โอเคทุกท่าน ขออนุญาตเดินทางกลับนะ ไว้ไม่เจอติดตามข้างในคลิปไว้นะทุกท่าน ครับ
ก็เดินทางกลับนะคะเนาะโอ้น้ำตรงนี้ยังเยอะอยู่เลยเนาะ บรรยากาศ
เริ่มมองเห็นรถไถแล้ว
แล้วก็เดินทางกลับนะ เราก็เจอเด็กๆเหมือนเดิมนะคะ
สวัสดีทุกท่าน เราก็เดินทางกลับนะครับมาลุ้นกันว่าจะเจอเด็กๆหรือเปล่า
เด็กๆวิ่งแล้ว เจอนะไง
เจอน้องโซดาหรือเปล่า
วิ่งรวมตัวกันแล้ว
เหมือนจะเจอนะทุกท่าน
ต้องถามเขาก่อนว่ายายเขาให้ไปเยี่ยมหรือเปล่า เขาจะว่าหรือเปล่า
โอ้ จะเจอเด็กๆอยู่นะ โอ้ เด็กๆรอเจออยู่ เจอที่เดิมเมื่อวานเลย
สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บเออ โอ้ เด็ก
ระวังรถนะ
หนูเอาโค้กมาให้ด้วยค่ะ
ๆเอาของมาให้ลุงด้วยเหรอ
โอ้หนูเอาโค้กด้วย
เอาให้
โอ้ ฮะ
เหรอ
เอาให้ลุงด้วยเหรอ
หลบรถนะลูกรถนะคะ
โอ้
เราไม่
ซื้อโค้กให้ลุง ซื้อขนมให้ลุงด้วยเหรอ
ใช่กลัวลุงเหนื่อย
โอ้
เหรอ
กลัวลุงเหนื่อยเหรอ
พี่ดาวเอาสิ
ขอบคุณ
โอ
ให้้ค่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ
ให้ช็อกโกแลตด้วยเหรอคะ
โอ้
ขอบคุณนะคะ
โอ
ช็อกโกแลต้ให้คุณน้าก็ได้
นี
โอ
ค่ะ
่เด็กๆให้ช็อก้โกแลตขอบคุณนะคะ
โอ้
เด็กๆมีน้ำใจมากเลย
ลุงรับไว้แล้วลุงคืนให้ได้ไหม
ขอบคุณนะคะรถนะลูก
หนูเอาไว้กิน เอาไหมลูก
หนูแม่ไว้กินเหรอ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ
ฮะ
ยายหนูรออยู่บ้านแล้วหนูบอกยายแล้ว
เหรอ
ใช่
หนูบอกยายว่าไงคะ
หนูบอกยายแล้วเหรอ
ค่ะ
โอ
ยาย้เขาดูคลิปแล้ว
เอา
เหรอ หนูบอกยายว่าไงคะ
ว่า ลุงนายจะมาเยี่ยม
จะมาเยี่ยมเหรอ
โอ้ บ้านหนูอยู่ตรงไหนอะ
นะอะไรนะคะที่เขาขี่รถมาคันแดงอะค่ะ
บ้านหนูอยู่ตรงไหนลูก ไป
หน้าวัด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อบ้านโซดาเหรอคะยายรออยู่
จ้า
เห
ค่ะ
โอ้
รอ
ไปลูก
เด็กๆ ไปขึ้นขี่ซาเล้งไปหรือเปล่า
ขี่รถไปกับลุงก็ได้ลูก ไปเด็กๆจะไปด้วยหรือเปล่า
ขึ้นค่ะ ขึ้นมาสิ
มาขึ้นมาลูก
เหรอ
อาชิดในเลย
เด็กไปรัดผู้ไทยไป
เอาขึ้นมาค่ะ
น่าไป
ดูเด็กๆ
ขี่กันหมดหรือเปล่า เอามา
ขึ้นดีๆนะคะ เออ
ชิดในชิดใน โอ้ต้องยืนแล้วล่ะอีกสองคน
นี่อีกคนนี่มายืนตรงนี้
เอา
นี่ เออ นั่งกันก็ได้ นี่นั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะ โอ้ เด็กๆ วันนี้เต็มคันรถเล
ว้าดูเก็บภาพบรรยากาศกับพี่น้องไว้เด็กน้อย
ย
ครั้งแรกที่ลุงมาคนไปเยอะกี่คนนี่นะ
อายเหรอ ฮะไม่อายแล้วเนาะโซดาเนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 ป๊าด9
อายทำไมเนาะ เดี๋ยวก็ไปดูตัวเอง นี
ค่น
เด็กๆดูคลิปเราอยู่
เข้ามาอีกสองพอดีเลย
<laughs> 10 คน
เฮ้ยนับใหม่ดูสิมีลบอีก 1 2 3 4 5 6 7 8 9เนาะโอเค
ไหนนับใหม่ <laughs>
9บ่หรือ9หรือ10
เราขาขึ้นแล้ว
โอ้
เอาขาขึ้นนะลูกจับดีๆนะ
รวมแท้
จ้า
โถน่า
ไป
เป็นค่าขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
มีนา
เด็กน้อยน่ารัก
หนูเห็นคลิปหนึ่งมีน้องหมามาด้วย
เหรอ
ที่ไหนอ่ะ
น้องชื่อว่าหลง
เอาจับดีๆนะลูกเดี๋ยวตกนะคะ
อ๋อ น้องชื่อว่าหลงเหรอ อ๋อจับดีๆนะลูก
จับดีๆนะ
ให้ลุงอย่าค่อยๆไป
เสื้อสีชมพู
เด็กๆน่ารักมากเลยทุกท่านบ้านกกตุมโฮม
<laughs> ดูคลิป
FC ตัวน้อย นี่น้องโซดาโอ้ยจำ
อันนี้น้องอะไรข้าวหอมเหรอ อันนี้ข้าวปั้นเหรอ อันนี้ล่ะ และนี่ล่ะ
แม่เจ้า
จักรจันทร์แล้วคนเนี้ย
เอาเมื่อเช้าเราไม่ได้ยินว่าชื่อน้องจักรจันทร์
แล้วคนนี้ล่ะ
หนาวค่ะ
เมื่อเช้าไม่ได้มาเหรอ
จักรจันทร์ยังไม่ตื่น
อ๋อจักรจันทร์ยังไม่ตื่นว่าจักรจันทร์ตื่นสายเห
ใช่
โอ
จ่าบูบี้
้
กลางคืนบินเหรอ
โอ้
นี่เด็กๆตื่นแต่เช้า ตื่นสายหรือว่าทำอะไรกลางคืนดูการ์ตูนเหรอคะ ฮะ
เขาเล่นเกม Free Fire ค่ะ
อะไรนี่เกม Free Fire
ไปแล้ว
สงสัยตอนกลางคืนต้องดูลุงในแน่ๆโอ
ใช่แล้ว หนูเห็นค้ลิปหนึ่งลุงนายโดนอะไรไม่รู้ต่อย
เหรอ
โดนต่อต่อยเมื่อวาน ลุงขี่กลับมาจากกุสุมานรู้โดนต่อต่อยข้างทาง แขนยังบวมไม่หายอยู่เลย เออ ขี่ซาเล้งสนุกไหมลูก
ร้านค้าอยู่ตรงไหนพวกหนูไปซื้อเนี่ย
อยู่กลางค่ะจริงๆยายหนูก็ขายของแต่ถ้าขาหักก็ไม่ได้ขายแล้วค่ะ
อยู่กลางบ้าน
ยายขายของที่ไหนคะ ที่ตลาดเหรอ
อยู่บ้านนี่แหละค่ะ
ที่บ้านนี่แหละ
เหรอ
แต่ขาหักก็เลยไม่ได้ขี่
เดี๋ยวเราไปดูบ้านน้องโซดานะท่าน เผื่อมีอะไรช่วยเหลือได้นะท่านเดี๋ยวไปดูก่อนนะ น้องอยู่กับยายสองคน
ตาดูรถนะ อยู่กับปู่ด้วย ปู่นอนนา
เอา ปู่ก็อยู่แล้วลูก
ปู่นอนนาค่ะ
อ๋อปู่นอนนา
แค่มาทำกับข้าวนึ่งข้าวให้เฉยๆบางทีก็ทำกับย่าสองคนค่ะ
เหรอ ตามีรถข้างหลังนะ มอเตอร์ไซค์นะ
อันนี้ที่นำทางเราไปเนี่ยใครเหรอลูก
เขาเป็นอันนี้แม่ของตาลค่ะ
แม่
เขาเป็นหลานย่าหนูค่ะ
นี่เหรอ
อ๋อเป็นหลานย่าหนู
เขาเป็นคนจนเหมือนกัน
เหรอเขาเป็นคนจนเหมือนกัน
เขาเป็นคนจนเหมือนกันเหรอ
เขาไม่มีข้าวกิน
เหรอ
เขาไม่มีข้าวกินด้วยโอ
จริงหรือเปล่า
เขามี
้
หอม
นี่วะ
ตลก
ข้าวหอมนี่พูดเป็นเนาะนี่ละยายหนูเหรอ
โอ้
ยายสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีครับคุณยาย
เอาลงดีๆนะลูก
โอ้ เปิด
ไปรับลุงใน
น่ารักมากเลยหลานๆ
เด็กๆ ค่ะ เด็กๆ น่ารักมากเลย ดูดิ ซื้อเอาขนมให้ น้า เอาขนมให้ลุงใน เอาน้ำ กลัวลุงในเหนื่อย
โอ
ผู้หนึ่งมาเลี้ยงแต่ผู้เอาของผู้หนึ่งไปเลี้ยงเจ้า
้
<laughs> มีคนซื้อให้วะ
ย
อันผู้ใด
เขาเป็นคนดังเขาบอกว่าอยู่กับลุงไง
ฮะ
ที่หยัง
ที่อะไรนะที่เขาใส่
อ๋อ มาดามเมืองโพแน่เลย
มาดามเมืองโพ
ใช่ ค่ะแล้วก็
เอามาถึงนี่
ครับ
จ้า
เรามานี่เมื่อกี้หันก็ได้
ค่ะ
หนูไม่เคยได้โทร